ราคานี้เองเนี่ยไม่ต้องไปเช็คที่ไหน นะครับไม่ต้องไปเช็คที่ไหนผมขายถูกสุดแล้วดูแลง่ายเหมือน Fortuner นะครับเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์บล็อกบ้านเรา ฉะนั้นแล้วอารมณ์อะไรเนี่ยตัวนี้ง่ายๆสบายๆใครอยากจะได้อยากจะโดน 999,000 บาท สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีพบกันอย่างต่อเนื่องช่วงปลายเดือนนะครับรถสวยคุยง่ายๆขายถูกๆสำหรับใครที่ไม่ทันคันก่อนนะครับเพราะว่าผมรับสายไม่หวาดไม่ไหวเลยนะฮะสำหรับตัว Prado นะครับ 2.7 TX ที่เป็นสีขาวคันก่อนนะครับก็ FC จากปากใต้ก็ ปิดสดไปเรียบร้อยวันนี้มาอีกเหมือนกันนะครับต้องต่อเนื่องนะครับต้องต่อเนื่องกระแสกำลังแรงกระแสกำลังดีสำหรับรถ นำเข้าราคาถูก วันนี้เอาสีดำมานำเสนอนะครับเอาสีดำมานำเสนอสำหรับ Land Cruiser Prado 150 2.7 TX นะครับหรือว่าช่วงล่างคอยสปริงปี 2012 หรือ 2555 แน่นอน นะครับผมรับปาก FC ไว้แล้วถึงแม้ว่าปีอาจจะใหม่กว่าคันขาว แต่ผมว่าผมมีสีดำเข้ามาคันหนึ่งขายราคาเท่ากัน นะครับทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ 999,000 บาท 999,000 บาทคือราคาค่าตัวของ Prado คันนี้ นะครับ Prado คันนี้ มาดูสภาพกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมดูให้ดูห้องเครื่องก่อนนะ ว่าคันนี้นอกจากราคาที่เป็นจุดขายแล้วนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะครับแน่นอน ก่อนอื่นนะครับคันนี้รถเป็นสีดำ นะครับถ้านับอายุก็ 11-12 ปีนะครับ 11-12 ปีเศษนะครับ ก็สีทำใหม่ นะครับสีอาบน้ำใหม่ เก็บงานมาให้เรียบๆเงาๆเลยนะครับจริงๆกระจังหน้าจะเป็นสี เงินนะครับอันนี้พ่นแบบสไตล์ดำดุเลยนะครับดำดุเลยสีดำเพราะปกติแล้วเนี่ยสีดำเองต้องเก็บสีอยู่แล้วโดยพื้นฐานนะครับไม่ใช่เก่าใหม่เพราะว่าสีดำเองจะลอยเห็นได้ชัดนะครับ จุดขายจุดต่อมา ตัวนี้ ไม่ดมแก๊สนะครับไม่ดมแก๊สเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2TR นะครับนะก็พูดง่ายๆก็ถ้าพูดกันตรงๆก็บล็อกเครื่อง นะครับบล็อกเครื่อง รถตู้บ้านเรานี่แหละนะครับในบล็อกเครื่อง 2007 นะครับ 2,693 ซีซี 163 แรงม้าก็เป็นบล็อก ที่ใช้ในรถตู้บ้านเราบล็อกนี้ก็การันตีวิ่งเป็นล้านโลอ่ะไม่ต้อง overhaul นะครับคันนี้วิ่งอยู่ประมาณ 200,000 กิโล นะครับก็ไม่มากไม่น้อยกลางๆนะครับ 200,000 เป็นกิโลนะตัวนี้นะครับเป็นกิโล สภาพอย่างที่เห็นก็ห้องเครื่องนะครับคานต่างๆเนี่ยก็เดิมแต่ว่าสีมีอาบมาใหม่ให้ 999 นะครับ 999,000 บาท นะนี่จึงคือจุดขายคือ รถราคาถูกตกใจกลัวไปดมแก๊สมาจริงๆแล้วน้อยนักน้อยหนานะที่คนขับรถระดับนี้จะไปดมแก๊สอะ ยกเว้นตัวเก่าๆพวก 95 พวก 120 ก็ว่ากันไปแต่นี่ถือว่ายังไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันเองก็อาจจะต่ำ10นะครับต่ำ10แล้วแต่ว่าการขับขี่ของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับนะ อันนี้ใส่แม็กสไตล์ออฟโรดมานะครับ แม็ก XF คล้ายๆสไตล์ออฟโรดแล้วก็เป็นยางใหม่นะครับ265 60 18นะครับยางใหม่4เส้น นะใช้งานอีกยาวๆนะครับ ดำทั้ง ภายนอกภายในล้อมงล้อแม็กนี่ สไตล์แบบดำเลยแต่ว่าภายในแน่นอนของ TX ตัวนี้ก็จะเป็น สีเบจสีครีมเหมือนกับคันก่อนนะเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ภายในออปชั่นภายในฟังก์ชันภายในก็จะเป็น ขับ4 full time อยู่แล้วนะครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อ full time อยู่แล้ว นะ ก็เป็นรถสายลุย นะครับสำหรับสายออฟโรดอยู่แล้วนะครับพวก ระบบฟังก์ชันต่างๆเนี่ยผมจะ แนะนำให้ชมนะครับก็ เป็นเทคโนโลยีสมัยเมื่อสัก 10 ปีที่แล้วนะครับนี่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไม่มีสั่นนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่มีบ่าวาล์วสึกอะไรพวกนี้ไม่มีเพราะว่ารถไม่ได้ติดแก๊สนะครับ 209,309 กิโลเมตรนะครับไม่มากไม่น้อยกลางๆนะครับกลางๆนะครับภายใน แน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นรถราคาแพงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังใช้แบบสะดวกสบายง่ายๆอยู่นะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับนี่ นะครับเกียร์อัตโนมัติเป็น All 4 ตัวนี้นะครับปรับ เบาะปรับนะครับปรับอุ่นได้นะครับปรับอุ่นได้นะครับ multi cruise control มีครบ ใครที่ต้องการแบบรถ คือขับรถนำเข้าคืออัตราเร่งดี torque ดี วิ่งดีตอบโจทย์ราคาถูก ต้องคันนี้เท่านั้นแหละนะครับต้องคันนี้เท่านั้นนะครับ นะครบจบๆเลยนะใครที่ มองหา รถที่ไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะต้องไปซ่อมหนักซ่อมแพงเพราะว่า ตอนจริงๆมันก็ไม่ได้แพงหรอกเพราะแต่ก่อนผมเอาตัว TZ นะครับ ที่เป็น ช่วงล่างถุงลม นะครับหลายคนก็บอกว่าถุงลมแพงนู่นนี่นั่นนะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้เอา คอยสปริงเพียวๆมาดูแลง่ายเหมือน Fortuner นะครับเครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์บล็อกบ้านเรา ฉะนั้นแล้วอารมณ์อะไรเนี่ยตัวนี้ง่ายๆสบายๆใครอยากจะได้อยากจะโดน 999,000 บาทนะสำหรับ Prado ปี 12 นะครับ 2.7 TX คันนี้ ส่วนใหญ่รถพวกนี้ภายในจะไม่ค่อยช้ำนะครับเป็นรถที่ไม่ใช่รถคันแรกของบ้านและก็ไม่ใช่คันเดียวของบ้านอย่างแน่นอนส่วนใหญ่จะเป็นคันที่2คันที่3คันที่4แล้วนะครับไม่ใช่รถหลักอย่างแน่นอนสภาพก็เลยแบบผ่านไป10 ปีเศษเนี่ย รถไม่ช้ำ นะครับรถไม่ช้ำ นะ เนี่ยนะครับช่วงล่างก็จะเป็นโช้คเป็น คอยสปริงธรรมดา นะ ใช้งานอึดทนนี่เห็นไหมเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับกับรถFortuner คอยสปริงบ้านเราเห็นไหมเหมือนกันนะครับเป็นโช้คเป็นนี่เหมือนกัน ใช้งานเลย ยาวๆสบายๆสีนี่เงาวับจับใจเก็บงานมาให้ใหม่เรียบร้อย นี่ ภายใน ครับนี่ ก็จะเป็นสไตล์ของLC 150 LC 100 LC 200 พวกนี้ก็จะเป็นนะครับ นี่ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับเป็นเบาะแถว3ปรับเรียบไฟฟ้านะครับปรับเรียบไฟฟ้าซึ่งผมก็ยังคาดหวังและก็รอคอยอยู่ว่าถ้า Fortuner ทำมาแบบนี้ก็น่าจะดีนะครับน่าจะดีเหมือนกันนะในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่ง เนี่ยถ้าน้องเล็กอย่างแบบน้องเล็กในตระกูลไทยอย่าง Fortuner เนี่ยโดยเฉพาะโฉมใหม่ที่จะออกให้เป็นพับเรียบไฟฟ้าแบบนี้ น่าจะ work นะครับน่าจะ work แต่วันนี้เอา Prado ไปก่อนนะครับเอา Prado ไปก่อนนะ รถมีเก็บสีเก็บงานมาแต่รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่มีชนนะไม่มีชน นะมีเก็บงานมาตามอายุการใช้งาน วันนี้ก็เลยเอาตัว ราคาที่ผมเคยรับปากไว้นะครับจริงๆถามว่าราคานี้เองเนี่ยไม่ต้องไปเช็คที่ไหน นะครับไม่ต้องไปเช็คที่ไหนผมขายถูกสุดแล้วนะครับผมขายถูกสุดแล้ว เพราะว่าได้รับปาก FC ไว้หลายๆเจ้าหลายๆคนบางคนเองก็ยังรออยู่นะครับยังรออยู่ผมก็มารีวิว confirm สภาพให้ฟังและขายเท่าคันเดิมคันขาวคันเดิม นะใครสนใจสายตรงยกหูสายด่วนมาเลยนะครับที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 นะครับเบอร์ ไลน์ส.ศักดาเบอร์นี้ นะครับน่าจะครบถ้วนอย่างรวดเร็วสำหรับของดีราคาถูกช้าไม่ทัน Toyota Land Cruiser Prado 150 2.7 TX นะครับ Auto 4 ปี 2012 หรือ 2555 999,000 บาท สวัสดีครับ